ใช่
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดกลาง
ค่ะ วัดกลางคลองวัฒนาราม
คลองนะครับหรือวัดเดิมชื่อว่าวัดบัวหักเนาะ
วัดบ่อหัก
วัดบัวหักคราวนี้ก็พี่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับดูแลช่วยเข้ามาช่วยทางวัดนะเนาะ
ค่ะก็ เสียสละเวลาที่เหลือเนี่ยคือ มาสร้างบุญสร้างกุศลค่ะ
อื มอันนี้อธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นฝ้าที่จะติดเพดานด้านโบสถ์ข้างบน
ครับ ครับ
พวกเราชาวบ้าน อาจารย์ช่วยกันหล่อกันเองแล้วก็มาช่วยกันทาสี
ครับ
มีชุมชนชาวบ้านมาช่วยกันทาป้าๆนะ70 กว่ากับ80ก็ยังมาช่วยทำ
ครับอันนี้ก็ในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดญาติโยมอยากจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลก็ได้
นะคะ อ่ะ ค่ะได้แล้วแต่ศรัทธาเลยอาจารย์ก็จะไม่ค่อยกำหนดว่าจะต้องทำเท่านั้นเท่านี้
แล้วแต่ศรัทธา อ๋อ ได้ครับ
แล้วแต่
ครับ
กำลังศรัทธา
ครับอันนี้เพื่อนๆชาวเพจเดี๋ยวเราดูกันนะเผื่อใครอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญหรือร่วมทำปัจจัย
จ้ะ จ้ะ
อ่ะ ครับวิธีการ
นี่ที่เรากำลัง
ครับ
ทำนี่ก็คือจะเป็นแบบ ค่ะแบบซุ้มที่จะไปติดที่โบสถ์อะค่ะก็ทำกันเอง
ครับ อ๋ออันนี้ก็ทำกันเองเหมือนกัน
ค่ะทำกันเองและส่วนด้านนี้
นะครับ
อันนี้เราหล่อเสร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้เป็น
ครับ
เทพพรหมเขาเรียกว่าพนมอะไรอะไรนะเราก็ใช่
ครับ ครับครับเทพนมเทพนมน่าจะติด
จะติดที่ขอบหน้าต่างโบสถ์ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูใช่ใช่
น่าจะ ครับ เดี๋ยวพาไปดูโบสถ์แล้วกันเนาะ อ่ะ
แต่อันนี้ก็ค่อยๆทาสีกัน
ครับ ครับเรายังอยู่วัดกลาง
ค่ะคนนี้ก็เป็นแฟนพี่ค่ะก็อยู่สุราษฎร์เหมือนกันจ้ะ
วัดกลางคลอง <laughs> แล้วครับอ๋อเกษียณกันมา
ก็เอลลี่กัน
อ๋อรีกันมา
จ้ะ
โอเคไป อันนี้ก็เรียกว่าจิตเป็นกุศลเนาะวันนี้เราพามาชมกันที่วัดบัวหักวัดบัวหัก อันนี้ก็ทำกันเองนะครับ
เนี่ยลายทั้งหมดจะทำกันเองนะมันเป็น handmade ที่ว่า
handmade ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องของ จิตศรัทธามากกว่าร่วมกันร่วมกันเขาเรียกว่างานร่วมกัน
มันมา ใช่ใช่ ใช่เนี่ยร่วมกันสร้าง
ใช่ร่วมกันสร้าง
พี่เคยถามป้าว่าถ้าเกิดเขามาถามว่าป้าว่าทำไมถึงมาช่วยป้าบอกว่า
อือฮึ
เขาไม่มีเงินมากพอเขาก็อาศัยแรงกายแรงใจเนี่ยมาช่วย
ใช่ใช่ใช่ สมัยโบราณเนี่ยเมื่อก่อนในการทำบุญแบบสมัยโบราณเขาก็ใช้แรงกันซะส่วนใหญ่นะคนที่มีปัจจัยน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าความศรัทธาอันนี้เรามาดูโบสถ์เนาะ
อือฮึ ส่วนค่ะชมบัว นี่บัวที่เราทำกันติด
นะครับ อันนั้นก็จะเป็นบัวกลับแล้ว
ชม
ก็เขาไปดูโบสถ์ไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวพาไปชมที่โบสถ์
ครับ อันนี้พี่เขาเกษียณมาแล้วก็
สวัสดี ตอนดีลูก มาช่วย
ไป เดี๋ยววันนี้เราพาไป
พี่เล็กช่วย
ชมโบสถ์
พี่เล็กจะช่วยมา10 กว่าปีแล้วลูกตั้งแต่ปลายปี
มาช่วยก็ยังไม่พ้นเขาว่ากัน
ใช่แต่ว่าเราต้องชวนไงเพราะว่าการสร้างโบสถ์มันเป็นกุศลที่ใหญ่
ใช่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 
มันต้องมีมารอยู่แล้วถูกป่ะ
ผมถึงได้อยากจะทำบุญเพื่อกระเบื้องโบสถ์นี่ไงครับเออ
ใช่ใช่อะไรก็ได้ที่เราช่วยเราทำอะไรที่เราสามารถช่วยกันได้ก็ช่วย
เอ อ โบสถ์นี่ถือว่าบุญใหญ่สุดแล้ว
อันนี้ที่พี่พาหนูไปดูเมื่อกี้นะที่ว่าเพดานที่จะติดข้างบนแต่อันนี้ยังทาสีไม่เสร็จ
ครับ
ส่วนใช่ส่วนเทพนมที่ที่นี้
อืม ครับ
อันนี้สิท่านจะติดอย่างนี้
อ๋อครับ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 
นะคะ
อันนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเทพนมที่เราให้ชมกันเมื่อกี้เนี่ยมันจะมาปิดตามจำหลักเนี่ยตามบานประตูขอบประตูเนี่ยขอบหน้าต่าง
ค่ะ ขอบหน้าต่าง
เนี่ยตามเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้พี่กับพาเข้าไปชม
ส่วนตรงสันที่เราเห็นตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ท่านจะติดเทวดาองค์น้อยเป็นเซรามิกเดี๋ยวพี่จะให้ดูข้างใน
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ ได้ปะอุ้ยงานปูนปั้นทั้งนั้นเลยนะครับ มา
อันนี้ ที่หนูเห็นนี่ประดับด้วยเพชรทั้งนั้น
ครับ ครับ
ไม่ใช่กระจก
อ๋อเป็นเพชร
ทุกส่วนของเราจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นเพชรหมดเลย
เป็นเพชรหมดเลยสวยไหม เพื่อนๆเป็นไง
ค่ะ
เดี๋ยวโอ้โหสวยนะ เออ
ท่านจะให้คนที่เข้ามาชมเนี่ยให้เขาได้มองว่าเนี่ย
ดูดิ ครับ
มันเกี่ยวกับพุทธประวัติทั้งนั้นเลยอยู่ในนี้ทั้งหมดใช่
ใช่ใช่จริงๆเจ้าว่าท่านเป็นพระสายน่าจะสายพัฒนานะดูน่าจะพัฒนาไวมากเลยนะ
ใช่ พี่เล็ก
ใช่ไหม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยว
ได้นะ
พี่เล็กจะนิมนต์คุยกับท่านนะคะ
ได้ ได้ได้ได้ครับ
ด้านนี้ท่านก็จะเปรียบเหมือนท่านประสูติ
เออ
นะคะ
พุทธประวัติทางนั้นเลย
และด้านนี้เป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์
ครับ อ๋อ
ด้านนี้ท่านจะย่อมอยู่สูงสุดและด้านนี้ซุ้มตรงนี้ก็เป็นปรินิพพานแต่ท่านยัง
ยัง
ลงสีไม่เสร็จมันก็เลยยังไม่เห็นเด่นชัด
มันเรื่องของปัจจัยด้วย
ใช่
คนตรงๆเลย
ใช่
ทุกอย่างเดี๋ยวนี้กำลังทรัพย์สำคัญ
และส่วนด้านนี้ก็เป็นคัมภีร์พระปฏิโมกข์
ครับ
ส่วนด้านนี้ที่หนูเห็น
ครับ
ที่น้องเห็นนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเหมือนช้างช้างก็เปรียบเสมือนช้างนาราคีริงซึ่งเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า
ครับ อ่า
และพระพุทธเจ้าอยู่ด้านบน
ครับ
ส่วนพระแม่ธรณีบีบมวยผมสององค์นี้
ครับ
ก็จะเป็นคลื่นน้ำทั่วอุโบสถ
อื
หนูจะเห็นรายชื่อที่จะเป็นโค้งๆงอๆด้านนี้
ม ครับ
ค่ะ
อันนี้
ทำไมถึงต้องติดชื่อ โค้งเราก็เปรียบเสมือนสายน้ำ
ครับ คลื่นน้ำ อืมคลื่นน้ำ
คลื่นน้ำ รอบอุโบสถอันนี้เราได้มา ตรงที่ว่า เมื่อช่วงโควิด
ครับ
3 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราไม่มีเงินเลยแล้วก็ชาวบ้านก็เดือดร้อน
อือฮึ อือฮึ
เขาก็ไม่ให้ทางวัดจัดงานจัดอะไรใช่ไหมคะ
อือฮึ
ก็อาจารย์ท่านก็เห็นว่างานบางอย่างมันต้องต่อเนื่อง
ครับ
ท่านก็เลย คิดว่า ตรงนี้ พวกเราประชาชนชาวบ้านสามารถมีส่วนร่วมช่วยกันทำตรงนี้ได้
ครับ
ก็ ให้หาเจ้าภาพคลื่นสายน้ำพระแม่ธรณีบีบมวยผมอันนี้เจ้าภาพ1,000ท่านก็ติดชื่อให้
อือฮึอือฮึ อือฮึ อ๋อพันเดียวก็ติดชื่อได้
มันก็เกิด ใช่มันก็เลยเกิดพลังขึ้นมาเต็มตรงนี้งานเราก็เลยคืบหน้าต่อไปได้
เดี๋ยววันหลังรบกวนพี่อีกครั้งหนึ่งผมจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเนี้ยมันคงจะไม่ทันเดี๋ยวนี้ก็จะติดงานติดอะไรกันเดี๋ยววันหลังขอแบบละเอียดเลยนะครับ
ค่ะถ้านั่นถ้าจะให้ดีคุยกับท่านได้เลยเต็มนั่นท่านก็ให้
ได้เลย โอเคแต่วันนี้พี่
เวลา
ให้ผมเข้าใจอะไรเยอะเลย
แต่แล้วด้านนี้ที่เห็นนี้
<laughs> สวย ครับ
นะคะส่วนด้านพระศรีอริยเมตไตรลงมาด้านล่างท่านยังทาสีไม่เสร็จท่านยังไม่ได้ประดับเพชรเลยใช่เนี่ยองค์กลางนั้นก็พระศรีอริยเมตไตรใช่
ครับ อืม พระอริยเมตไตร เนี่ย พระอริยเมตไตรองค์ที่ห้า
แล้วก็ท่านก็
โมคคัลลาสารีบุตรโอ้ยสวย
เห็นว่า ท่านเห็นว่า บริเวณตรงนี้มันยังไม่เสร็จพื้นยังไม่เสร็จท่านก็เลยว่าเดี๋ยวทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลงมือทำเพราะมันยังเป็นงานใกล้ตาแล้ว
ครับ อืม
เพชรทุกเม็ดที่หนูเห็นนั้น
เพชรจริง
เจ้าอาวาสเป็นเพชรรัสเซีย
เป็นเพชร รัสเซียอ่า
ท่านเจ้าอาวาสติดด้วยตัวเองคนเดียว
เนาะครับโอ้ยจริงอะครับ
ใช่เห็นป่ะท่านแล้วก็สีท่านก็ปรับจนได้ที่ท่านก็ทำของท่านคนเดียว
เอ่ อ อันนั้นรูปปั้น
อันนี้หลวงพ่อปานท่านก็นับถือ
หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับเพื่อนๆอันนี้น่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าหลวงพ่อท่านดัง
ท่านก็เค ยมีส่วนร่วมมาช่วยสร้างศาลา
เหรอครับ
หลังเก่าภาพเก่าในอดีต
ครับ
ตรงนี้คือภาพเก่าในอดีต
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปชมตรงนี้นี่สวยเนี่ย
โอเค
โอ้ งานไม่เล็กนะวิ <laughs> นี่ครับชื่อ 1,000 บาทสามารถมีชื่อบน
ค่ะตรงนี้มันแล้วก็
ฝาผนังโบสถ์ได้ฮะอุโบสถ นะครับอันนี้สวย
พระพุทธเจ้าเขียนพระพุทธเจ้าเขียนถ่าย
ใช่ครับ เห็นไหม
รอบฐานพระประธานนี้สามารถเดินวนได้นะคะเดินรอบเดินได้
ครับ นี่งานศิลปะปูนปั้นทั้งนั้นเลยนะครับนี่งาน
ใช่ค่ะ
โอ้สวยนะ
ค่ะ ก็มีปัจจัยแค่ไหนเราก็ค่อยๆทำกันไปใช่แล้วเนี่ยหลวงพ่ออาจารย์ท่านหล่อเองเนี่ย
ก็ทำกันแค่นั้น อ๋อ นี่ครับ ครับ แสดงว่าอาจารย์มีฝีมือทางการช่างทางศิลปะ
อาจจะมี พรสวรรค์อดี
เออ
ตชาติท่านเคยอาจจะเคยทำมาเนาะเราก็ไม่รู้
เออ เออ
ถ้าเราพูดไปทาง
ทางบวกเนาะเออ
นะทาง นะจ้ะ เนี่ยหนูเห็นไหม
เออ
พอมาดูใกล้ๆเห็นป่ะ
ครับ
มันสวยงามไม่นะ
สวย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 
เนี่ยมันก็อาศัย
นี่เหมือนของจริงมากเลยอ่ะ
นะคะมันก็อาศัยแรงศรัทธา
โอ้ยผมไม่ค่อยได้เจอวัดแบบนี้เลยนะตามชนบทเอาพูดตรงๆพูดกันตรงๆเออ
เนี่ย จะได้ ฝาก ฝากหนุนเพราะว่าเราเป็นวัดเล็กๆชุมชนก็น้อยปัจจัยก็น้อย
ครับ ก็น้อย
แล้ว วัดที่อยู่ใกล้ๆอ่ะค่อนข้างเยอะอยุธยานะคะอยุธยาวัดเยอะ แล้วก็ท่านก็มุ่งมั่น
อืม
ที่คิดจะทำเพื่อ ชุมชน
อือหือ
ค่ะแล้วก็ท่านก็เลยได้สร้างขึ้นมาทำไมถามว่าทำไมถึงสร้างสูงท่านก็บอกว่า
อือหือ
อยุธยาบ้านเราเสนาเนี่ยเป็นที่รับน้ำ
ครับ อืม
ถูกไหมคะ
ใช่
ท่านก็เลยต้องทำให้สูงเพราะว่า
สูง
ไม่ใช่ให้น้ำท่วมซ้ำซากจำเจ
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ ท่านเห็นว่า เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าน้ำมันจะมามากอีกขนาดไหนท่านก็เลยทำเอาไว้เพื่อว่าคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะจะได้ไม่ต้องมาทำกันอีกค่ะ
มันจะเยอะขนาดไหนอืม ครับ ครับก็คือทำครั้งเดียวเลย
ใช่
ครับสวยสวยสวย
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะ
ขึ้นอยู่ทุกอย่างนะครับเรา
อย่างที่เราเห็นพระประธานพระประจำวันเนี่ย
ครับ
ท่านก็เห็นว่าอดีตเจ้าวาดองค์ก่อนๆนะคะเวลาคนมานำพระมา
ครับ
สะเดาะเคราะห์มั่งมาถวายมั่ง
ครับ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 ก็มา
ท่านก็เห็นว่ามันอยู่ในห้องอ่ะมันเปล่าประโยชน์ไม่ได้เกิดประโยชน์และอีกอย่างดีไม่ดีมันหนักดีไม่ดีมันปวกกินไม้มันผุพัง
มันไม่อืม ครับ อันนี้ครับ
ท่านก็เลยเอามาให้
คุณผู้ฟังผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ คือการจะสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ศรัทธาอย่างเดียวอยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีปัจจัยในสมัยอยุธยายุคก่อน
ค่ะมันก็ต้องร่วมกัน
เขาดูวัดกันนะวัดไหนใหญ่นั่นคือแสดงว่ากลุ่มชุมชนคนนะแถวนั้นเนี่ยต้องเยอะพอจะมีกำลังทรัพย์กำลังสินเนี่ยจะสร้างอะไรได้ใหญ่โตขนาดนี้อันนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการสร้างวัดในสมัยโบราณเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านเอาแบบโบราณมาผสมผสานค่ะท่านก็จะยึดแบบโบราณมาอิง
อันเนี้ย ครับครับครับ ครับแต่คราวนี้เนี่ยอย่างวัดกลางคลองวัดกลาง
วัดกลางคลอง
วัดกลางคลองเนี่ยคืออย่างที่พี่อธิบายให้ฟังคือมันอย่างนี้คือชุมชนน่ะมันน้อยหมู่บ้านก็มีแค่สองหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยมันก็เลยน้อยตาม
น้อยมันก็เลยใช้เวลา
ได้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 
มันก็เลยใช้เวลานาน
อ่ะเดี๋ยวให้ตอบไปใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปัจจัยมันน้อยน้อยปุ๊บเนี่ยการสร้างมันต้องใช้ระยะเวลามันจะช้านิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าความศรัทธาเนี่ยที่ไหนมันก็ทำได้ถ้าเพื่อนๆศรัทธาเพื่อนๆมาที่วัดก่อน มาที่วัดมาดูอะไรก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความศรัทธาอยากจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวัดสร้าง
มาชมก่อนค่ะ
สร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ยก็วัดกลางคลองก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจเพราะความตั้งใจของทั้งเจ้าวาดแล้วก็คนในชุมชนด้วย
วัดกลางคลอง
นะครับส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าผมเป็นสะพานแล้วกันมาบอกกล่าวเพื่อนๆก็อย่างที่ผมศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนามากับพระไหว้พระทำบุญตักบาตรอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่บุญกุศลที่ใหญ่ที่สุดคือสร้างโบสถ์สร้างวิหารอันนี้คือถือว่าเป็นบุญที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนรวมจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้เดี๋ยวขอบคุณพี่นะครับพี่อะไรนะครับ
ค่ะ พี่ชื่อจริงชื่อพัชรากองธานี
พัชนา โอเคนะครับที่วันนี้มาแนะนำเป็นประชาสัมพันธ์ให้รู้
จ้ะ เด แต่ก่อนค่ะ อดีตเป็นพยาบาลอยู่ศิริราชค่ะ
เป็นพยาบาล ครับ
จ้ะ
ได้ครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมมีอะไรเพิ่มเติมวันนี้เดี๋ยวผม
ก็
มาถ่ายแล้วก็มาเล่าโอกาสหน้าอาจจะมีการเข้าไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสเนาะได้รู้ถึงเจตนาอะไรหลายๆอย่าง
ด้านนี้เวลาคนบวชจะยืนตรงกลาง
ครับ
ค่ะแล้วก็คู่สวดจะยืนสองข้างค่ะ
ได้โอเคเดี๋ยววันนี้เราจบคลิปกันก่อนเดี๋ยวมันจะยาวนะโอเคขอบคุณพี่นะคร
จะ โชคัดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ ครับครับ